MG ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโปรนะคะ เป็นรุ่นย่อย X ค่ะ ทางเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัท หรือเป็นข้าราชการนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ หรือหากลูกค้านะคะต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พัดนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ เราอยู่กับรถ MG ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโปรนะคะ เป็นรุ่นย่อย X ค่ะ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวพัดจะพาไปชมนะคะว่าตัว Pro X ของเรานะคะ มีเพิ่มเติมอะไรมาบ้างจากตัวเดิมค่ะ เริ่มกันตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าก็จะปีเป็นเส้นสายลวดลายแบบนี้นะคะ เพื่อให้รับกับกระจังด้านหน้าของเราค่ะ มาพร้อมกับโลโก้สีดำนะคะ เป็นตัวโลโก้ MG สีดำค่ะ ตัว X นะคะก็จะมีกล้องด้านหน้าให้แบบนี้นะคะ และในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ค่ะ เป็นสีโครเมียมรมดำค่ะ เพื่อให้รถของเรานะคะ ดูหรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพื่อให้รับกับกระจังหน้าใหม่ของเราค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นตัว Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันค่ะ เราเริ่มกันที่ล้อนะคะ ล้อของเราเป็นล้อแม็กรมดำค่ะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรามีคาลิปเปอร์สีแดงติดรถมาให้แบบนี้เลยค่ะ ถัดไปก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ และเรายังมีสติกเกอร์คาดข้างแบบนี้นะคะ เพื่อให้รับกับกระจกมองข้างสีดำของเราค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ คันนี้ค่ะ เรายังมีการ wrap หลังคาสีดำให้กับลูกค้าด้วยค่ะ คันนี้นะคะ wrap ทั้งหลังคาดำและด้านเสา A ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะ wrap เฉพาะหลังคาหรือจะ wrap เสา A ได้ด้วยค่ะ และสำหรับตัว X ค่ะ ก็จะมีซันรูฟให้นะคะ เดี๋ยวพัดพาไปชมด้านท้ายค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้ายแบบใหม่ค่ะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์แบบแนบสีดำเงาแบบนี้นะคะ เพื่อเสริมความสปอร์ตให้กับรถเราค่ะ MG ห้า Pro ของเรานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ด้านท้ายแบบนี้ค่ะ ตัว MG ห้า Pro ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังค่ะ สเกิร์ตหลังก็จะเป็นท่อหลอกท่อคู่แบบนี้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมค่ะ เสริมให้รถของเรายิ่งดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับภายในนะคะ MG ห้า Pro ของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะคะ ทำให้รถของเราดูโดดเด่นค่ะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ค่ะ และในจอแสดงผลนะคะ ก็จะมีขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ในส่วนของจอกลางค่ะ ก็จะเป็นจอทัชสกรีน สิบ นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้แล้วนะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ เกียร์ของเราเป็น ซี วี ที แปด สปีดค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ และออโต้โฮค่ะ สำหรับคอนโซลของเรานะคะ ก็จะออกแบบตกแต่งมานะคะ เป็นแนวแบบเพชรนะคะ ก็จะเป็น diamond grille แบบนี้ค่ะ เสริมให้รถของเราดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ และพิเศษสำหรับตัว X ค่ะ ก็คือซันรูฟนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดปิดซันรูฟได้ที่ปุ่มนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ MG ห้า Pro ของเรานะคะ ทางเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นข้าราชการนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ หรือหากลูกค้านะคะต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อพัดได้นะคะที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสอบถามตรงไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นกับเราได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้พัดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ